ถึงกันใครเรียกผมเลยแกกันติมชนะนะครับ
เอาละครับเอาละครับก็การสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมรายการแคนชนะวันนี้ผมจะมาเอาชีวิต อี พี สองนะครับ คลิปนี้ผมจะทำให้เพื่อนดูนะครับ แล้วทำให้ท่านผู้ชม ทุกทุกท่านด้วยนะครับ พรุ่งนี้ผมจะโปรโมทเซิร์ฟโปรโมทช่องให้เพื่อน เพราะว่าเพื่อนโปรโมทช่องให้ผม ผมต้องมีน้ำใจนักกีฬา เขาเรียกว่าน้ำใจของเพื่อน เราต้อง โปรโมทช่องกับให้เขา ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับขึ้นมาตัดไม้แล้วก็สร้างมันเท่านั้นแหละจบ ยังไงคนอาจจะเห็นว่า อี พี แรกผมสร้างมาไปแล้ว คือเข้าใจไหมผมไม่มีเซิร์ฟเป็นหลักแหล่ง ซึ่งผมมันหลอนมันชอบลดเสียงอัตโนมัติ เออ อยู่ไหมเนี่ย เอออยู่ไหม ฮัลโหล มาครับ ฮัลโหลไปครับฮัลโหล เดี๋ยวข้างในดีกว่าดึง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  ฮัลโหล โอ้ยเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ ค่ะก็มาต่อกันเลยนะครับทุยครับก็มาต่อกันเลยนะครับ อืม เซิร์ฟนี่ผีเยอะบอกตรง เดี๋ยวได้ไหมเล่นไปเล่นไปมันก็หาย เออตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนเซิร์ฟนี้ซึ่งผมได้สร้างบ้านไป นึกว่าค้าง แน่ค่ะผมโกงผมผม ผมขอให้ผมตายเลยแล้วกันเนี่ยผมไม่ได้โกง ผมแค่ไปขุดเหมืองเจอ ถ้าไม่อยากอาจจะว่าเอ้ยเหมืองไหนวะหลอกกันนี่หว่าเหมืองนี่ครับ เออจริงเนี่ยแล้วกูขุดเหมืองตรงไหนวะ เดี๋ยว ขุดเหมืองตรงไหนวะ เอ้า วาด วายจมน้ำ เอ้า แล้วเหมืองขุดไว้ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ครับนี่ดู วายตกหลุม แปะนี่หลุมนี่ไง เป็นไง เจ๋งปะ ค้างเลย ไอ้ยา ไม่บอก อ่ ลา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  ไม่หายเอ้ยไม่หายไปไหนวะ กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉันที่ได้ไหม คนเด โอ้ไม่ร้องดีกว่าทำเพลงก็เสียนี่ก็เป็นโล เตะปากโชว์ แต่ดำชาดำนี่ครับบ้านหลังนี้คือบ้านของนุกเกอร์เฮาครับ นุกเกอร์ไหนล่ะครับไม่รู้ครับ แต่ นี่บ้านเพื่อนผมครับอืมกากนะไม่ได้ด่านะ แค่ชม ว่าบ้าน อืม ใช่แล้วก็คนสร้างก็โง่มาก ไม่ได้ด่านะแค่ โง่มาก อืมใช่ ไปพูดถึงได้เลยไปนะ อืมนี่ก็คือผักที่ได้จากใต้โลกครับ อืมทำไมท่านผู้ชมเห็นคลิปก่อนเห็นตรงพิกัดตรงนี้เหรอครับ ตรงเนี้ย ผมรีเซ็ตเครื่องครับ อะไร เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเกิดเรื่องยุ่งนะครับ งะก็มาต่อกันเลยนะงะ โอ้ย เท่าไหร่สิบแปดก่อน ยี่สิบยัดโด งั้นค่อยหาดินมาอุด โป๊ะทีหนึ่ง เอ๊ะทำไมมันแหลกฮะงง วายตกหลุม รักเธอ <laughs> ไม่กินล่ะ อันนี้บ้านกล้องนะครับ บ้านเพื่อนผมชื่อกล้องครับ กล้องอะไรเหรอ กล้องห้วยไร่ครับ ไม่กล้องเพื่อนผมเองอะไม่ได้กล้องห้วยไร่นะ กล้องที่เขาไปถ่ายรูปเหรอ กองอกองไม่โทกล้อง ไม่ต้องเผาเนื้อครับ เอาเก็บไว้กินเป็นเสบียง เอ๊ะตัวอะไรวะล่ะ กระแดะเอ้ยแกะ <laughs> เชียร์ตัด เชียร์แล้วเอาเชียร์มาตัดแกะแล้ววายตุดตูดแกะ แกบอกฉันไม่ชอบน้ำคนที่จะปีก เราต้องการสิ่งอะไรที่เรียกว่าแซน ครับแซน ครับแซน ก็รู้ว่าเป็นแซนนั่นแหละโอ้ย สาม แล้วก็ค้าง เครื่องกับผมก็ออโต้พอๆกันแหละ ห้าห้าหกครบ หก หกสิ้นหกสิ้น มันนึงครับผมใช้ก่อนไม้เด็ดไม้เด็ด เฮ้ยมันได้เกิดไหน อืมชิ้นไก่ โอ้ย พวกเรา เรามาชุมนุมก็คนใจดังชามังชามา ทุกสิ่งบาลองจงใจ ที่จะสมได้ ด้วยสาม คี อันความกลม ตรู ให้เป็นใจดู ปาเสสี ทุกสิ่งเรามีจอบด้วย ฟอสซิลสลิวกิว ตื้อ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  ใช่ เอาละครับณบัดนี้เราก็ได้วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้ของมาในเกมผมจะพา ท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ที่หนึ่ง ต้องนอนพักก่อนเหนื่อยทั้งวัน อืมตื่นละทำไมมันเตียงได้ไหมเนี่ย ไปกันเถอะ นี่ครับถ้าใครได้เล่นแบบผมต้องทำแบบนี้ครับ เดินไปข้ามภูเขาตรงนี้ไปครับข้ามครับสูงมากครับสูงมากครับนี่ แล้วเรือตรงนี้ครับโดดครับเดินข้ามครับโดดโดดครับ เจ็บครับไม่เจ็บครับ วิ่งครับวิ่งครับวิ่งสี่คนร้อยสี่คนร้อยสี่คนร้อยครับสี่คนร้อยถ้าเอสี่คนร้อย อืมสี่คนร้อยสต็อป กับตก อืมนี่ครับดูดู เราต้องหัดโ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 ด โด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  นี่แหละครับที่เก็บที่ฟาร์มผม เท่ไหมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมขุดลงไปใต้นี้ดูเผื่อมันมี End Portal ใช่ครับ End Portal ใช่ครับ End Portal End Portal เธอหา ฮึบ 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 ฟึบฟึบฟึบ อืมเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย จำไม่ได้ปลูกแครอท นั่นมีแครอทด้วย ว่าเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอกิน ทำไมถึงถามว่าวิลเลจเจอร์แถวนี้หายไปไหนหมดหรออ๋อครับผมได้ผมเล่นกับเพื่อนผมใช้คำสั่งครับ เรื่องหาที่ผมโกงครับคำสั่งนี้นะครับทับ คิว เอส อี ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ว่าแถวนี้มีด้วย มีเจ้าสิ่งที่เรียกว่าแครอทใช่ สิ่งที่เรียกว่า บูบ้านวิลเลเจอร์อยู่ด้วยผมเลยเล่นไปเลย แล้วผมก็ไปดูในตารางเห็นว่า <gasps> วิลเลเจอร์ ตืดตืดตืดเกี่ยวอะไรกับจอห์นซีนา จอห์นซีนา ตืดตืดตืด ไปกลับบ้าน อืมใส่กลับทางนี้ ข้ามภูเขาลูกนี้ไป เขาเรียกภูเขาแล้วเรียกว่าเนินนี่แหละ โอ้ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆของผม ได้อีกต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วครับใครอยากติดตามเฟซเพื่อนผมกับเฟซผมก็อยู่ใต้ description นะครับ ใช่ แล้วก็ เครดิตที่เพื่อนผมอยากให้ทำคลิปก็อยู่ข้างล่างนะครับผมเอาไปให้ แล้วครับลาก่อยวัดดีครับ